นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองแสดงความคิดเห็นกรณีคลิปเสียงนายกกับสมเด็จฮุนเซนระบุว่าเรื่องดังกล่าวทุกคนทุกพรรคต้องให้ความสนใจเพราะเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์เมื่อฟังคลิปเสียงสนทนาแล้วเราเหมือนตกเป็นเมืองขึ้นของเขมรแล้วทั้งการพูดว่ารัฐบาลอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับทหารนายกรัฐมนตรีเราด้อยประสบการณ์การเจรจาความระหว่างประเทศแบบนี้ไปคุยโดยใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวไม่มีใครเขาทำกันแบบนี้หลังจากนี้คงต้องดูจุดยืนพรรคร่วมรัฐบาลว่ามีท่าทีอย่างไรส่วนตัวชื่นชมพรรคภูมิใจไทยที่กล้าถอนตัวออกจากพรรคร่วมรัฐบาลทั้งนี้ตนเองเตรียมกลับมาลุยงานการเมืองอีกครั้งในนามพรรครักประเทศไทยเมื่อได้ฟังคลิปแล้วตนเกิดความรักประเทศชาติทันทีเลือดในอกมันปุดปุดอีกครั้งพรรครักประเทศไทยก็จะเป็นอีกทางเรื่องหนึ่งที่มีอุดมการณ์ชัดเจนรักชาติศาสนากษัตริย์เชื่อว่าหลังจากนี้นายกรัฐมนตรีจะไม่ยุบสภาและลาออกเพราะจะสู้อย่างเดียว
ก่อนเรื่องอะไร
ก็เสียงในสภายังพออยู่แล้วเหนียวแน่นด้วยเนี่ยแล้วจะอยู่กันครบวาระเลยคุณ
อยู่ดิ
<chuckles>
นะครับ ขอให้อยู่นานๆคือเนี่ยนะครับเขามีเวลาที่จะไป
ค่ะ
แต่โดยธรรมชาติ
ค่ะ
นะครับไอ้ความอยากอยู่เนี่ย มันจะเป็นนะครับมันเป็นเสียงข้างมากในจิตใจอยู่แล้ว ทั้งที่เนี่ยนะครับมีโอกาสไป และคนเข้าใจ
ค่ะ
แต่เนี่ยนะครับก็ไอ้พวกนี้ก็โดยส่วนมากแล้วก็จะอยู่จนกระทั่งเนี่ยนะ อยากจะไปแล้วไปไม่ได้ เพราะนี่นะครับพอไปถึงสถานการณ์หนึ่งนั่น นี่ไม่รู้ว่าฝั่งกัมพูชาก็มีของอะไรก็อีกนะ
ค่ะ
เพราะนี่นะครับที่ออกไปประนามเขาท้าเขาเยงๆเนี่ย นะครับเดี๋ยวเขาหงายไพ่แต่ละตัวขึ้นมาเนี่ย
อืม
แต่ว่าถ้าซื่อตรงกับประเทศ ไม่ว่าคุณจะพูดจะถูกบันทึกยังไงก็ตาม เปิดฟัง ไม่มีปัญหา ดี จะได้ฟังจะได้รู้เรื่องการรักชาติบ้านเมืองกัน เพราะฉะนั้นผมก็บอกง่ายๆว่า ทั้งหมดนั้นไม่ใช่เพราะถูกบันทึก
ค่ะ
ไม่ใช่เพราะถูกปล่อยคลิป แต่เป็นเรื่องที่ไม่สมควรทำ เป็นเรื่องที่รับไม่ได้ไม่ใช่ว่าถ้าคุยแล้วไม่ถูกบันทึกเรื่องนี้ก็คุยได้เนี่ย นะครับก็หน้าหมากันทั้งประเทศอ่ะเอาทำยังไง
ความผิดอยู่ที่คนเผยแพร่คลิป เหมือนกรณีที่มีการโกงข้อสอบแล้วบอกว่าเดี๋ยวไปตรวจสอบใครเป็นคนถ่ายคลิปอะค่ะมันก็เคยเกิดขึ้นกับประเทศไทยมาแล้ว
คือสุดท้ายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือผมเองก็เอาละเราก็ต่างกันเรียนรู้ในทางการเมืองกันไป
ค่ะ
อยู่ต่อไปเถอะ นะครับคุณมีเวลาที่จะออกแล้วคุณไม่ออก
อืม
ถ้าคุณยอมรับขอโทษประชาชนยอมรับความผิดพลาดขออภัยทั้งปวง แล้วขอแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออก
อืม
คนไทยก็ยังจะมีความรู้สึก สมมติว่าสภาก็เลือกคุณกลับมาอีกรอบหนึ่งในตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คนก็พอๆทูๆไทยๆหลับหูหลับตามึนๆแบบคนไทยเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่านี่นะครับสถานการณ์วันนี้มันเลยเถิดมาแล้วไง
ค่ะ
ผมก็มองว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย นะครับถ้ามันเป็นลักษณะ นะครับของการแบ่งผลประโยชน์กัน เหนื่อยเนี่ยผมจะบอกให้
อืม หรือถ้าสมมุติว่าอาจจะเห็นการแสดงพลังของประชาชนตามที่กลุ่มรวมพลังแผ่นดินได้เห็นแล้ว คนมาที่อนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมิเยอะมากๆเนี่ยค่ะคุณจตุพรวันนั้นพรรคร่วมรัฐบาลถอนตัวทันไหมคะ
คืออย่างไรก็ตาม คลิปอันนั้น เราก็เป็นนักการเคยเป็นนักการเมืองนี่เคยเป็นคนที่ปราศัยเวทีหาเสียง คลิปอันนั้นคุณรับมือไม่ไหวหรอกในสนามการเลือกตั้ง
ค่ะ
ถามว่าทำไมเนี่ยนะครับผมไม่เรียกร้องให้มีการยุบสภาเพราะผมเชื่อไอ้พวกนี้ไม่กล้ายุบไง
ค่ะ
เพราะเนี่ยนะครับ เพราะเขารู้ว่านี่มันแผลใหม่สด
อืม
นะครับ เอาทิงเจอราดมันก็แสบอะ
ค่ะ
ต่อให้เนี่ยนะครับไอ้ที่ตั้งเป้าจะ200เนี่ยไอ้ครึ่งหนึ่งของ141ได้ซะก่อน
ค่ะ
เพราะคนมันรับไม่ไหว
อืม
นะครับฟังอธิบายให้ตายเถอะ มันฟังไม่ขึ้น
ค่ะ
นะครับคือจะไปพลิกไปหักไม่มีถ้อยคำไหนเป็นลักษณะ บางคนถึงขนาดว่าควรจะขอบคุณนายกรัฐมนตรีด้วยก็เสียด้วยซ้ำขอบคุณครับ <laughs> คือหมายความว่าให้บ้านเมืองเนี่ยมันเดินมาถึงจุดที่
แต่ ค่ะ
คนเนี่ยนะครับคนในชาติบ้านเมืองถ้ายอมปล่อยปละละเลยเรื่องนี้ไปเนี่ย และขณะเดียวกันก็พยายามจุดกระแสเรื่องการรัฐประหาร
ค่ะ
นะครับคือถ้ายุบสภาเท่ากับการรัฐประหารเนี่ยนี่ยกตัวอย่าง หรือว่าเนี่ยนะครับถ้า กัมพูชาก็ปล่อยให้เราทะเลาะกันเขายุแยงตะแคงรั่ว
อืม
และเนี่ยนะครับถ้าคุณไม่ไปพูดอย่างนั้นเขายุแยงได้ไหม
อืม
คือตัวเองเนี่ยนะครับโทษคนอื่นกันทั้งนั้นนะครับไอ้กลไกทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
นะครับคือหมายความว่าเนี่ยครับลักษณะว่า เขาก็ยุให้เราทะเลาะกันเขายุให้เราแตกแยกกัน
อ่า
นะครับและก็ถ้าไปทำตามใจเขาเขาจะเดี๋ยวเข้าทางเรื่องการรัฐประหาร
ค่ะ
นะครับเป็นการตีไพ่กับการรัฐประหาร ก็เพียงแค่คุณแสดงความรับผิดชอบ ลาออก ในรัฐประหารจะมันเกิดได้ไง
อืม
กลไกก็ว่ากันไปแต่ว่าข้อเสนอของภาคประชาชนว่า ต่อไปจากนี้ควรจะทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับชาติบ้านเมืองบ้าง
อืม
หลังจากตึกสตงล่มเนี่ยมีการทำอะไรบ้างเอา และการเลือกตั้งก็ยังอยู่แบบนี้ถ้ายังไม่ปรับเปลี่ยนมันจะเกิดผลประโยชน์อะไรบ้างหรอ
ค่ะ
แต่ไม่เห็นด้วยการรัฐประหารต้องการแก้ไขโดยแนวทาง ของการตกลงร่วมกัน เพื่อให้บ้านเมืองมันเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง
อืม
นะครับไม่ใช่ว่าต้องให้คุณวิ่งอยู่ต่อไปเดี๋ยวรัฐประหารอยู่เนี่ยจะโดนรัฐประหาร
อืม
นะครับเพราะว่าพฤติกรรมต่างๆนั้นเนี่ยผมก็บอกว่า
ค่ะ
ภาคประชาชนเนี่ย เราก็ระมัดระวัง ในการนำเสนอในแต่ละเรื่อง
ค่ะ
แต่เรื่องดินแดนเนี่ยนะครับเห็นไหมว่า ไอ้ที่คุณเล่นไปเล่นมานั้นเนี่ย ทำให้ความนิยมของทหารเนี่ยจะทะลุ90แล้ว
อืม
ความไม่เชื่อรัฐบาลไป80กว่าแล้ว
90แล้วค่ะเชื่อมั่นในทหารน่ะ
อ่ะ
90.02 ไม่เชื่อมั่นในนายกเนี่ยก็80กว่า
แล้วยังไง คือใครก็ตามนะครับ คือไอ้บรรดาคนแก่ๆที่อยู่ตามแวดล้อมต่างๆบางคนเข้าป่าเนี่ยนะครับไม่รู้เข้าป่าไหน
อืม ค่ะ
เข้าป่าสงวนหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าคุณไม่เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของคน
ค่ะ
ตอนแรกพยายามจะแท็กเนี่ยนะครับว่าเป็น AI นั่นน่ะ
อืม
แต่กัมพูชาก็แถลงล่วงหน้าไงเขียนล่วงหน้าไง
ค่ะ
ท้ายที่สุดก็ มาสารภาพสิ้น
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ ต้องไม่ประเมินอารมณ์ความรู้สึกของคนไทยต่ำไป และผมก็เชื่อว่าเนี่ยครับการนัดหมายไปที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินั้นไม่ใช่มาไล่คุณอุ๊งอิ๊งหรอก แต่ว่านี่ครับเป็นการแสดงจุดยืน
ค่ะ
เรื่องการรักษานะครับอธิปไตยของชาติบ้านเมือง
ค่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับหลากหลายคดีเนี่ยก็เรียงกันเป็นตับ
อา
นะครับรวมกระทั่งเนี่ยครับในส่วนเกี่ยวข้องต่างๆผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับพรรคการเมืองต่างๆในระดับหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรครองหัวหน้าพรรคทั้งหลาย นะครับลองใช้หูให้มาก นะครับว่าสถานการณ์ข้างหน้าเนี่ย จะต้องเจออะไรกันบ้าง
อืม
คือตำแหน่งแห่งหนเป็นเรื่องมายา
ค่ะ
นะครับสมัยก่อนผมจะเล่าให้ฟังว่า ตอนไทยรักไทยขึ้นลิฟต์นี่นะครับมีทั้งรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีเต็มหมด
ค่ะ
แต่พอ19กันยานี่ครับไม่เหลือสักแมวนึง
<chuckles> หายหมดเลย
หายหมด
ค่ะ
นะครับก็คือหมายความว่าขึ้นไปในลิฟต์เนี่ยกระทรวงนั้นกระทรวงนี้กระทรวงโน้นอดีตกระทรวงนั้นกระทรวงโน้นกระทรวงนี้
พนะท่านทั้งนั้น
พระท่านทั้งนั้นพอ ฟังอีกครั้งหนึ่งหายวับเลย
<chuckles>
นี่ครับก็เหลือไม่ใช่พระท่านเนี่ยที่ไปแถลงยืนยันการต่อสู้กันอยู่
อืม
เรานี่เราก็มองเห็นสภาพ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะครับ ตำแหน่งแห่งหนนั้นเนี่ยลองคิดว่าคุณจะอยู่นานเนี่ยคุณคิดเข้าใจจำนวนมือ จะไประดมงูเห่ามา คุณคิดว่าเนี่ยนะครับมันง่ายได้ถึงขนาดนั้น
ค่ะ
กับภายใต้เนี่ยนะครับความไว้เนื้อเชื่อใจความเชื่อมั่นประชาชนต่ำสุด
ค่ะ
ไม่ไว้วางใจนายก
อืม
ปาเข้าไป
ค่ะ
80แล้วก็ไปไว้วางใจทหารแต่
90 กว่า
90เห็นไหมใครเดินเข้าทางใคร
กระแสสูงขนาดนี้แต่สวนทางกับสิ่งที่คุณภูมิธรรมได้มีการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอะค่ะคุณจตุพรที่บอกว่าไอ้เรื่องรัฐประหารเนี่ยทหารได้ให้คำมั่นหรือเปล่าทางคุณภูมิธรรมก็บอกว่าให้คำมั่นว่าไม่มีแน่นอนยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วไอ้สิ่งที่หลายคนไม่อยากให้เกิดเนี่ยมันมีโอกาส
นี่
ไหมคะ
คุณภูมิธรรมเนี่ย
ค่ะ
นะครับ ลองไปทบทวน มีใครหน้าไหนบอกว่าจะรัฐประหารบ้าง
เอาใกล้สุดเลยลุงตู่
ไม่ เห็นไหมไม่มี ไอ้นั่นคือโลกแห่งความเป็นจริง
อืม
แต่ผมเนี่ยนะครับก็เห็นว่าบ้านเมืองมันควรจะเลือกทางออก
ค่ะ
ที่ผมพยายามเสนอกันมาโดยตลอดเนี่ย ว่าเนี่ยคุยกันตกลงกัน ในการที่จะหาทางออกให้กับประเทศ เพราะเนี่ยนะครับการเปลี่ยนแปลงโดยประชาชนนั้น นะครับมันมีทางออกที่ดีที่สุด
ค่ะ
มิฉะนั้นเนี่ยนะครับบ้านเมืองมันก็อยู่กับที่ นะครับการ พูดเรื่องการปกป้องดินแดน หรือการแสดงเห็นด้วยกับทหาร ไม่ใช่การเรียกร้องการรัฐประหาร บางคนอย่างที่ผมบอกว่าพยายามที่จะปั่น
ค่ะ
ว่ายุบสภาเท่ากับรัฐประหาร
<chuckles>
พยายามจะปั่นว่าทางกัมพูชาเขาเสียไม่เราทะเลาะกันเราต้องหยุดทะเลาะแปลว่าคุณอุ๊งอิ๊งอยู่ต่อไปไอ้ที่เหลือเนี่ยครับอีกเดี๋ยวทำตามกัมพูชา ปัญหาว่าถ้าคุณอุ๊งอิ๊งไม่ไปพูดอย่างนั้นใครมันจะมาเสี้ยมอะไรได้เห็นไหมคือทั้งหมดนั้นเนี่ย นะครับเวลานี้ชุดปั่น นะครับก็ปั่นก็คิดว่านี่นะครับคนบ้านเมืองนี้มันกินหญ้าไงก็ไม่รู้เนี่ย แต่ผมไม่เชื่อว่าประชาชนก็จะไปเสียทีอะไร
ค่ะ
ผมเชื่อว่าคนฟังคลิปนั้นเนี่ยต่อให้อธิบายความให้ตายยังไงนะ
อืม
คนที่เขาฟังภาษาคนรู้เรื่องนั้น ต่างก็คิดเหมือนกันคิดเป็นอื่นไม่ได้ไอ้คำแก้ตัวฟังไม่ขึ้นอยู่แล้ว
ค่ะ ก็ในเมื่อไอ้สิ่งเหล่านี้มันเคยเกิดขึ้นแม้จะไม่ใช่เหตุการณ์เดียวกันค่ะคุณจตุพรย้อนกลับไปตอนหาเสียงเลือกตั้งกับการจัดตั้งรัฐบาลที่มันต่างกันวันนั้นเนี่ยคนการเมืองก็บอกว่ามันเป็นเทคนิคในการหาเสียงสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่เคยเลือกเพื่อไทยก็ไม่ได้มีการออกมาแสดงอะไรที่พอจะทำให้เพื่อไทยไปจับมือกับคนที่เคยยึดอำนาจตัวเองตบัดสัตว์ผิดคำพูดก็เขาก็ยังอยู่ในอำนาจต่อเพราะฉะนั้นครั้งเนี้ยมันเป็นเทคนิคในการเจรจา มันเป็นแท็กติก คนไทยลืมง่ายอยู่แล้ว จับกันเหนียวแน่นอยู่ครบวาระแน่นอน
คือทั้งสองกรณีเทคนิคในการหาเสียงเทคนิคในการเจรจาเนี่ย
ค่ะ
ต่อไปก็สรุปก็คือทั้งสองเทคนิคนั้นเนี่ยอยู่ภายใต้เทคโนไอ้หน้าด้านเนี่ย คือมันอธิบายไม่ได้
ค่ะ
คือคุณคิดว่าประชาชนบ้านเมืองนี้เนี่ยอะไรก็ได้
อืม
เรื่องดินแดนยังจะให้จะต้องไปยอมไอ้ความไม่เข้าท่าของคุณนะ คุณอธิบายเนี่ยนะครับ นะครับพอไม่สามารถทำตามคำพูดได้ก็เทคนิคถูกจับได้ไล่ทันก็เทคนิค
อืม
นะครับ แต่ว่าหลักใหญ่ใจความนั้นนะ คุณพูดได้กับประชาชนหน้าโง่เท่านั้นนะ แต่ประชาชนที่เขารู้เท่าทันเนี่ยเขาเห็นถึงความกระล่อน
ค่ะ
เพราะนี่นะครับหลักใหญ่ใจความก็คือว่าการโทรใช้โทรศัพท์ส่วนตัวไม่ได้พูดเป็นการส่วนตัว ทุกเรื่องนี่นะครับอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเลยที่เจรจาเนี่ย เขาก็ต้องบันทึกเขาต้องสั่งราชการนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้ทางการไทยมันไม่เข้าใจไง ว่านี่ครับในการโทรศัพท์พูดคุยกันในลักษณะอย่างนี้
ค่ะ
ในเรื่องของบ้านเมืองไม่ใช่เจรจาซื้อขายที่ดิน
อืม
นะครับหรือว่าเป็นการซื้อขายของหรือว่าไปเล่นขายของ ทุกอย่างนี่ครับเป็นเรื่องจริงทั้งนั้นส่วนนะครับ ไอ้วาจาทักษิณ มันมีสารพัดวิธีที่จะอธิบาย
ค่ะ
เราเนี่ยนะครับลองไปศึกษาเทคนิคการเจรจาความอะไรทั้งหลายเนี่ย
อืม
มันมีหลากหลายเรื่องราว นะครับที่จะต้องมีการพูด หลักการง่ายๆก็คือว่า เอาหลักการแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างไอ้จุดต่างก็ข้ามเอามาคุยจุดร่วมก่อน ไอ้ JBC นะครับหลักการเดิมเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
นะครับถ้าตกลงกันไม่ได้ก็เว้นไว้ก่อน รอความเจริญสองชาติเท่ากันแล้วก็มาเจรจา แต่ว่านี่นะครับปัจจุบันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วเนี่ย
อืมอืม
ทีนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่า ทางกัมพูชาเนี่ย1 2 3เนี่ยเขาทหารทั้งนั้น
ค่ะ
นะครับและทหารที่เป็นทหารประชาชนมาก่อนด้วยอย่างสมเด็จฮุนเซน จนกระทั่งลูกเนี่ยนะครับที่เรียนตามตำราเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาออกอาวุธเนี่ย เห็นไหม คุณมาเน็ตซัดก่อน คุณมานีคนมา150,000
ค่ะ
สมเด็จฮุนเซนคลิป3เห็นไหมทุกจังหวะ ไม่ธรรมดา และนี่เปิดนี่นะครับพยายามเปิดเรื่องนักการเมืองที่เข้าไปฟอกเงินในฝั่งกัมพูชา
อืม ค่ะ เดี๋ยวมีรายชื่อเท่าไหร่เดี๋ยวเปิดออกมาให้หมดเลย
คือณวันนี้เอา เราเดินมาถึงจุดนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่า ระยะเวลาเนี่ยนะครับในแต่ละวันมีหลากหลายเรื่องราว
ค่ะ
ในทางการเมืองนั้นนะครับวันนี้แม้กระทั่งตอนเช้า
ค่ะ
ผมก็รู้จักผู้คนเยอะอยู่แล้ว ตอนแรกนี่ครับบางพรรคการเมืองเนี่ยนะครับจะประกาศถอนตัววันนี้เลย
อืม
นะครับแต่ว่าก็ท้ายที่สุดก็
ซอยเท้าอยู่
ซอยเท้าอยู่ เพราะมันมีข่าว ว่าต้องเฉลี่ยตำแหน่งที่ได้มา 8แบ่งสมบัติกันใหม่แบ่งสมบัติกันใหม่นะครับเพิ่งได้สมบัติมา8รองประธานอีกหนึ่งก็เป็น9
ว่างแปด อ่า ค่ะ อืม
นะครับถ้าท่วงทำนองที่มันแปรเปลี่ยน
ค่ะ
บางพรรคการเมืองก็ยังไม่ลงตัวใดๆ นะครับเพราะว่า บางคนอาจจะขอปลีกวิเวกกันเสียด้วยซ้ำนะ
ค่ะ
เพราะสถานการณ์มันเลยเถิด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเหตุการณ์ 2-3 วันถัดจากนี้ไป ผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับไม่ใช่ข้อมูลจากคุณอุ๊งอิ๊งหรอก แต่ข้อมูลสถานการณ์หลังจากนี้แต่ผมบอกเลยว่า ทุกคนเนี่ยนะครับสามารถรักษาประชาธิปไตยเอาไว้ได้ แต่ต้องยึดหลัก
อืม
ถ้าเนี่ยนะครับดำเนินการประชาธิปไตยที่มันถูกต้องนั้นเนี่ย นะครับไม่ใช่ผลประโยชน์ส่วนตนหรือนำความเชื่อไปสู่การทรยศชาติ นำไปสู่คำว่าขายชาติเนี่ย
อืม
นะครับไอ้นั่นเนี่ยนะครับ ภาคประชาชนเขาก็ไม่ทนกัน
ค่ะ
และรวมกระทั่งเนี่ยนะครับว่า สถานการณ์ต่างๆมันจะบานปลาย
อืม
ผมเชื่อว่าเวลานี้นะครับแต่ละฝ่ายก็ได้ติดตามนะครับเห็นถึงศิลปะของแต่ละส่วน
ค่ะ
นะครับผมเองก็เราอยู่ในแวดวงไม่ใช่ผู้เล่นเนี่ย
ค่ะ
ก็มองเห็นว่านะครับการที่ย้อนดูให้แต่ละส่วนเขาคิดอ่านอย่างไรกันนะครับผมพูดให้คิดก็ผมเชื่อว่าวันนี้คงจะฟัง
อืม
ว่าแต่ละคน มีความปรารถนา ในเรื่องนี้อย่างไร ต้องการอย่างไร นะครับ อีกวันสองวันเนี่ยนั้น น่าจะพอรู้ปลายทางอะไรกันบ้าง
อืม
สถานการณ์เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยกระแสที่ผมบอกกับตอนเช้าเนี่ยความจริงเนี่ย นะครับวันนี้เนี่ย จะเกิด after shock เลย
ค่ะ
แต่ว่าพอมันมีเรื่องนี้นะครับตำแหน่งอื่นใดมานั้น มันก็ shock up แหละ
ค่ะ
ทีนี้ นะครับแต่สถานการณ์ ถัดจากนี้อีกวันสองวัน
ค่ะ
ก็ต้องดูทีละตอนแต่อย่างที่ผมบอกว่าถ้าตกลงกันได้
อา
โดยการแบ่งสมบัติ
อืม
นะครับและก็ไม่แยแสต่อความรู้สึกของประชาชน
ค่ะ
นะครับก็ตัวใครตัวมันก็แล้วกัน
อืมทีนี้กรณีที่เกิดขึ้นน่ะค่ะคุณจตุพรคนตั้งคำถามมากๆเลยว่าเอ๊ะก็รู้อยู่ว่า คุณแพทองธารเนี่ยประสบการณ์น้อยทำไมบทเนี้ยถึงไม่ใช่ผู้เป็นพ่อที่เป็นเพื่อนกันกับสมเด็จฮุนเซนเนี่ยเป็นผู้เจรจาและช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ลูกอยู่ในภาวะที่แย่ที่สุดคับขันที่สุดพ่อหายไปไหนเงียบเงียบแบบไม่รู้เลย
ที่ผมเล่าให้ฟังผมเคยนั่งฟัง
ค่ะ
รุ่นพ่อทั้งคู่นะ
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยใครก็รู้ว่า เวลาที่ไม่ใช่ต้องมานั่งจัดรายการหรือเวลาขึ้นพูดเนี่ย
ค่ะ
ผมจะใช้หูมากกว่าปากอยู่แล้ว
อืม
ผมนั่งฟังเนี่ยนะครับทั้งสองคนเวลาเขาแลกเปลี่ยนวิเคราะห์ ผมเห็นความเหนือชั้นของสมเด็จฮุนเซนเหนือชั้นของคุณทักษิณเยอะ
ค่ะ
ไม่ว่าสถานการณ์ในประเทศไทยหรือสถานการณ์โลกก็ตาม และผลลัพธ์ต่อมานั้น สมเด็จฮุนเซนจะถูกเกินกว่า 90% ก็ผมเห็นก็รุ่นพ่อก็ไม่ใช่สู้กันได้ รุ่นลูกเนี่ยนะครับกระดูกคนละเบอร์เลย และสังเกตดูว่าการพูดเนี่ยเขาระมัดระวังมาก ความเป็นจริงโดยสัญชาตญาณเนี่ย ต้องรู้แล้วว่ามันไม่ใช่นะ
ค่ะ
ส่วนว่าเนี่ยนะครับการตัดสินใจเนี่ยครับให้เจรจาอย่างไรก็เขาก็มีหน้าที่แต่เพียงแต่ว่า ต้องเข้าใจว่าคุณทักษิณพูดครั้งเดียวแล้วก็หายไปเลยในเรื่องนี้เนี่ย No Man Land เนี่ยนะครับสนามรบเป็นสนามตะกร้อหลังจากคุยกับสมเด็จฮุนเซน นะครับแต่ผมเชื่อว่ายังมีอีกหลากหลายเรื่องราว แต่ว่าเอาเถอะพี่น้องนะครับวันนี้ก็ยังไม่สะเด็ดน้ำอะไรคอยดูหลังจากนี้
ค่ะ